ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้ติ๊กจะพามาเที่ยวสวนติ๊กเองค่ะ พามาชมสวนติ๊กนะคะ นี่ติ๊กก็ปลูกฝรั่งปลูกกล้วยหอมทองแซมไปนะคะ ฝรั่ง ฟักทอง <laughs> ปลูกผสมผสานเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ <laughs> สองตัวนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งทุเรียน ทุเรียนต้นเล็กอยู่ ผสมผสานทุกอย่าง ดอกแคนะคะ ติ๊กก็พยายามทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ค่ะ อันนี้หม่อน มัลเบอรี่นะคะ นะคะ ติ๊กจะพาไปมาชมคลอง ติ๊กขุดคลองเลี้ยงปลานะคะ เป็นปลาเข็งนะคะ เป็นปลาเข็งนะคะ เลี้ยงแบบผสมผสานนะ มีทั้งปลาเข็ง มีทั้งปลาดุกนะคะ ปลูกไผ่ปลูกอะไร มีทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะ ผสมผสาน มัลเบอรี่ค่ะ มัลเบอรี่ มะนาว กล้วย นี่นะคะ อันนี้คลองเลี้ยงปลานี่สามารถเลี้ยงปลาได้ ก็ยาวเหมือนกันนะคะ เป็นหมื่นตัวได้ค่ะ นี่ค่ะ คลองสำหรับเลี้ยงปลาของติ๊กนะคะ ผสมผสาน ติ๊กก็ทำผสมผสานทุกอย่างค่ะ สามารถเลี้ยงทั้งปลาดุกทั้งปลาเข็ง ทั้งปลาหมอเนี่ยนะ ทั้งปลานิล ผสมผสานนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กจะถ่ายทำสวนติ๊ก ติ๊กจะถ่ายทำเป็นตอนๆให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่คลองนี่คือปูพะยางนะคะ ลึกประมาณ 1 เมตรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน่อ เดี๋ยวถ้าหน่อออกเดี๋ยวติ๊กจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย นี่ค่ะ ผสมผสานทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ สามารถเลี้ยงปลาได้เป็นหมื่นตัวเลย นี่ค่ะ ระบบน้ำติ๊กจะใช้โซลาร์เซลล์ให้น้ำหมุนเวียนนะคะ น้ำปลาติ๊กก็จะเอาไปใส่ต้นไม้นะคะ สูบใส่ต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ผสมผสานทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติ๊กจะพาเลาะรอบสวน ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้นี่โซนมะนาวนะคะ โซนมะนาว มันมีทั้งมะนาวมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ในสวนติ๊กนะคะ แต่วันนี้ติ๊กพามาดูคลองเลี้ยงปลาก่อนนะคะ คลองเลี้ยงปลา ไหนดูซิลูก ชานม ไข่มุก ชานมมาดูดิ นางเอกในกล้องให้แม่หน่อย นี่ค่ะ สวนผสมผสานของติ๊กนะคะ นี่ก็ผักหวานนะคะ ต้นผักหวานนะคะ สับปะรดก็มี นี่ไม้ยางนา พยุงยางนา นี่ค่ะ ทำน้ำหมักใช้เอง สวนติ๊กปลอดสารนะคะ นี่ค่ะ ผักหวาน อันนี้ถังน้ำหมักนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติ๊กจะพาไปดูโซนอื่นๆนะคะ นี่ค่ะ ระบบน้ำใช้แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ติ๊กกลัวเบื่อนะคะ ติ๊กจะทำเป็นตอนเป็นตอนให้ดูนะคะ <laughs> อันนี้ตรงนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นบ่อเหมือนกัน ขุดคลองเหมือนกันนะคะ มานี่ลูก มานี่มา นี่ค่ะ พรุ่งนี้ติ๊กจะพามาดูใหม่นะคะ วันนี้ติ๊กขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ